สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกับ ดอก ชาเขียวนี้นะคะ ก็อันนี้เรามาให้ดูนะคะนี่คือชิ้นหน้านะคะเราจะทำแบบนี้2ชิ้นนะคะที่เป็น อันนี้ดอก เขาเรียกชาเขียวดอก A แล้วกันนะคะเป็นดอกชาเขียวนะคะ อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะมาทำดอกเล็กนี้แล้วก็เชื่อมต่อให้ดูนะคะแต่จะอธิบายก่อนว่า ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะชิ้นหน้าเราจะทำ11ดอกแบบนี้นะคะชิ้นหลังจะเพิ่มช่วงกลางหลังก็คือดอกนี้มาอีกดอกหนึ่ง ก็คือเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหม จะได้ชิ้นหลังคือเราจะทำ3ดอกทั้ง3แถวเลยนะคะก็จะได้12ดอกเหมือนกันนะคะ อันนี้คือชิ้นหลังอันนี้ข้างด้านบนนี่คือชิ้นหน้านะคะ อันนี้คือไหล่ ช่วงนี้นะคะช่วงไหล่ด้านไหล่บนนี้นะคะถ้า ถักแล้วเราก็สามารถเชื่อมต่อกันได้เลยนะคะอันนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูก็เอามาให้ดูก่อนนะคะว่าเราทำกัน2ชิ้นนะคะ ค่ะต่อไปเราไปดู ดอกเล็กกันเลยนะคะดอกก็เราก็มาดูนะอันนี้คือช่องว่างนะคะนี่คือเราใส่เต็มแล้วอันนี้คือช่องว่างที่เราจะต้องต่อนะคะทุกช่องว่างนี้จะเป็นดอกเล็กหมดเลยนะคะที่เราเป็นช่องว่างของดอกใหญ่นะ อธิบายก่อนนะคะเราจะมีเชื่อมต่อทั้งหมด8ขานะคะ1 2นะ3 4 5 6 7 8เพราะฉะนั้นกลีบเขาจะมีแค่8กลีบนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตรงกลางนี้ก่อนเลยนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะ
เราจะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะคะ เราก็วางเข็มไว้แบบนี้นะคะ นี่นะวางเข็มไว้แล้วเราก็ พันเข็มแบบนี้นะคะ นี่นะแล้วก็ เกี่ยวไหมเขาเข้ามาอย่างนี้นะคะ เข้ามาแบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็นับนะคะ1 2 3 4 5และ6นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะเราก็ ทำเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ลอดห่วงเข้ามาเลย เราก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นกลมๆเล็กๆนี่นะคะ จะมีห่วงเล็กๆแบบนี้นะคะเหมือนที่เราทำอันแรกเลยนะคะ
แล้วเรา
ต่อจากนั้นนะคะแถวแรกนะคะอันนี้เราจะเริ่มด้วยแถวที่1นะคะขึ้นด้วยโซ่2นะคะ แล้วลอดห่วงเข้าไปใน วงกลมนี้นะคะที่เขามีช่องเล็กๆในวงกลมนี้นะคะ เราก็ลอดเขาเลยทั้งหมด8ครั้งค่ะ อย่างนี้นะคะ ขึ้นมา2ห่วงแบบนี้ นับ1ค่ะ ลงไป นับ2ค่ะ นะคะลงอีก3 ลงที่เดิมเลยนะคะ ห่วงกลางนั้น 4 5 6 แล้วก็ 7 และ 8 นะคะ แล้วก็ลงเขา แบบนี้นะคะ พอได้8ห่วงแล้วพอได้8ครั้งแล้วนะคะ เราก็มา จบรอบกับหลักแรกนะคะ จบรอบกับหลักแรกก็ ถอดเขาออกเลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ขึ้นด้วยโซ่3 1 2 และ 3 เราจะทำ F นะคะ ก็คือการพันหัวเข็ม1ครั้งแบบนี้นะคะ และ ลงหลักแรกนี่เลย อันนี้นับ1ครั้งนะคะ ครั้งที่2นะคะ ลงหลักเดิม อันนี้ตัว สัญลักษณ์จะเป็น V นะคะ ก็คือการทำ F 2ครั้ง ในช่องเดียวกันอย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้ให้รอบนะคะ บนรอบนี้เราได้ทั้งหมด8หลัก 8ห่วงใช่ไหมคะ เราก็จะได้ช่องละ2ห่วง เราทำช่องละ2ห่วง เราก็จะได้ทั้งหมด16ห่วงนะคะ เราก็ลงเขานะคะ นี่นะคะ ลงเขาไปเลย อันนี้คือรอบที่2นะคะ ถอดทีละ2ห่วงแบบนี้นะคะ เครื่องหมายจะเป็น V นะคะ ก็คือการทำ F 2ครั้งนั่นเอง แบบนี้นะ พันหัวเข็ม1ครั้งใน2ครั้ง1ครั้ง แบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง2หลัก อันนี้เราก็ได้4แล้ว เราก็ทำวนไปนะคะ ทำวนไปให้ครบนะคะ เดี๋ยวครบตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ จะได้16หลักนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้16หลักแล้วนะคะ พอได้16หลักแล้ว เราก็มาเข้ากับหลักแรกเลยนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แถวที่3นะ ขึ้นด้วย1 2 3 4 5นะคะ 6 7 8 และ9นะคะ เราขึ้นด้วย9หลัก ก็จะเป็นลักษณะนี้ ขึ้นโซ่9โซ่นะคะ พอได้9โซ่เสร็จแล้วนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งแบบนี้ แล้วเราก็มาเข้ากับตรงนี้นะคะ เว้น1หลักนะคะ เว้น1หลักมาลงหลักที่2 เว้นนะ แล้วก็มาลงหลักที่2นะ ดึงขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ออกทีละ2ห่วงนะคะ2ครั้ง อันนี้คือหลักแรกนะ พอหลักถัดไป 1 2 3 4 5 6 แค่นี้นะคะ โซ่6 พันหัวเข็ม1ครั้งเหมือนกัน แล้วเว้น1หลักนะคะ มาลงหลักที่2แบบนี้นะ ลงหลักที่2แบบนี้นะคะ ลงเขาเลย ตักเขาขึ้นมาก็จะได้ลักษณะนี้ เราก็ถอดออกทีละ2ห่วงนะคะ เราก็จะได้เป็นห่วงๆแบบนี้แล้วนะคะ เราจะได้ห่วงทั้งหมด8ห่วงนะคะ ขึ้นโซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปนะคะ เราจะทำเว้นห่วงหลักเว้นหลักหนึ่งเว้นแล้วก็ พันหัวเข็มเว้นแล้วก็พันหัวเข็ม ก็คือจะโซ่6แล้วก็พันหัวเข็มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงตรงนี้นะ เมื่อถึงตรงนี้แล้วเราจะได้ทั้งหมด8ห่วงนะคะ เดี๋ยวเราถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ
นี่นะคะ
พอได้อย่างแล้วนะ เราก็ขึ้นด้วยโซ่6นะคะ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้นะคะ แล้วก็ มา เข้านับขึ้นไป3นะคะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ ลอดห่วงของเขาได้เลย แบบนี้นะคะ เราก็ลอดห่วงเขาเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำรอบนี้กันนะคะ
ต่อไปนะคะ
รอบที่ 1 2 3 รอบที่4กันนะคะ มารอบที่4กันเลย รอบที่4ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะขึ้นด้วยโซ่3นะคะ 2 และ3แบบนี้นะคะ เราจะขึ้นที่โซ่3แบบนี้ จากนั้นนะคะ พันหัวเข็มแบบนี้นะคะ แล้วลงไปในช่องนี้นะคะ ถอดทีละ2ห่วงค่ะ แบบนี้นะ ทำทั้งหมด8ครั้งนะคะ 2 3 4นะคะ 5 6 7และ8อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะ
จากนั้นนะคะ
ต่อมาช่องที่2นะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น9นะคะ ก็พันหัวเข็มลงมาแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ก็ถอดทีละ2ห่วงเหมือนกันเลย แต่อันนี้ทำ9ครั้งนะคะ 2 3 4 5 6 7 8และ9แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็ทำแบบนี้ไปนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ จนถึงช่องนี้นะคะ ถึงช่องนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ นี่นะ ก็ทำเป็นช่องละF9 ครั้งไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าลอดห่วงเข้าไป เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่นะคะ 1 และ 2 แบบนี้นะคะ ก็ นี่นะคะ เราก็มาลอดห่วงนะคะ หรือ x ลงไปนี่นะคะ ในช่องนี้นับนะคะ 1 2 2 3 4 แบบนี้นะคะ พอได้4แบบนี้เสร็จแล้วนะ ขึ้นโซ่1นะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูกันนะคะ เราก็มาถึงวิธีการต่อแล้วนะคะ วิธีการต่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็จะต่อนี่นะคะ ที่เราเว้นไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ลักษณะการต่อเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือการเตรียมดอกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราพนุเข็มนะคะ 1 ครั้งนะ แค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วสมมติเราจะต่อกลีบนี้ก่อนนะคะ เราจะต่ออันนี้ก่อน เราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้ว ไปยกเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็นี่นะคะ สอดเขา เหมือนที่เราต่อดอกใหญ่เลยนะคะ แต่อันนี้คือต่อดอกไปเลย อย่างนี้นะ 1 และ 2 ทำเหมือนเดิม พนุเข็มและสอดเข้าไปอันเดิม แค่ครั้งเดียวนะคะ ไม่ใช่2ครั้งนะ ครั้งเดียวแบบนี้นะ หมายถึงว่าพนุเข็มแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ทำ2ครั้งแล้วเราก็กลับมาดอกเล็กเหมือนเดิม แล้วก็มา X ลงไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อมาก็ X ลงไปนะคะ นี่นะ แล้วต่อหลักแรกแล้วนะคะ 2 3 และ 4 พอมาถึงตรงมุมนี้นะคะ เราจะเห็นเขาเป็นมุมแบบนี้ใช่ไหม เราลงตรงกลางนะคะ นี่นะคะ จุดเดิมนะคะ 2 ครั้งแบบนี้นะ แล้วเราก็ X ขึ้นไป 5 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 และ ค่ะ 5 แบบนี้นะคะ เราขึ้นโซ่1นะคะ แล้วเราก็มาพันหัวเข็ม1ครั้งแบบนี้นะ แล้วไปลง นะคะ ลงหลักแรก ลงหลักถัดมา ก็คืออันที่2ที่เราพันหัวเข็มที่เราจะต้องต่อดอกไว้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวจบอันนี้แล้ว เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ แล้วก็โซ่1แล้วกลับมาที่ดอกของเรานะคะ นี่กลับมาลงหลักเดิมนะ หลักที่5นะคะ แล้วก็ นับต่อไป 1 2 3 และ 4 นะคะ พอเราถึงตรงนี้นะ เราก็ลงไป2ครั้งนะคะ ลอดห่วงหลักเดียวกันเลย2ครั้งแบบนี้นะ เรามาดูกัน นี่นะคะ เมื่อเราต่อแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหม เราก็จะต่อแบบนี้นะคะ เราก็ถักขึ้นมา นับเป็นห่วงที่5 อันแรกนี่คือ4นะคะ 5 นับมาห่วงที่5แล้วก็มาเชื่อมดอก แล้วก็ลงไป แล้วก็นับต่อมากึ่งกลาง แล้วก็มาเกี่ยวอันนี้ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้หลักต่อไปหลักที่3นะคะ หลักที่3ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็คือ x ลงไป 4 5 ครั้งนะคะ 1 2 3 3 นะคะ 4 5 แบบนี้นะคะ ไม่ได้5ครั้งแล้วนะ ขึ้นโซ่1 พันหัวเข็ม1ครั้ง ดูนะคะ ว่าเราจะต่อกับหลักไหน เราก็มา จับ อันนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ลอดห่วงเขาออกมา อันนี้1ครั้งนะคะ ครั้งที่2 ทำเหมือนเดิม ลงหลักเดิม ค่ะ แล้วก็โซ่1 แล้วก็กลับลงมา ลงหลักที่5เมื่อกี้ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็ถอดออก ต่อนะคะ 1 2 3 4 นี่นะคะ เพราะกึ่งกลางนะเป็นหลักที่5ใช่ไหม ทีนี้เรามาถึงกึ่งกลางนี้นะคะ เราก็ลงเข้าไป2ครั้งนะคะ 1 และ 2 นี่นะคะ เราก็จะขึ้นหลักที่หลักถัดไป เมื่อต่อดอกเราก็จะได้ลักษณะนี้ เราก็ต่อมาเลยนะคะ นี่อีก 1 2 3 4 5 เราก็ทำแบบนี้นะคะ จะได้อีก5ดอกกลีบ แล้วถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ นี่นะคะ พอเราได้ครบทุกหลักแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้นะคะ พอเราได้อย่างนี้เราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต่อเขา ทุกมุมเลยนะคะ นี่ ก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วเรา คำนวณ รอบอกไว้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำชิ้นข้างกัน ชิ้นข้างเราจะทำ2ชิ้นนะคะ หากรรไกรก่อนนะ กรรไกรอยู่ไหน นี่เราก็ตัดไหมได้เลย ทั้งหมดเราก็จะทำดอกใหญ่ ดอกใหญ่เรารวมทั้งตัวก็จะได้22 23 23 ดอกนะคะ ดอก นี่นะคะ เราก็ได้ทั้งตัวแล้ว แล้วก็นี่นะคะ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ ที่เป็นช่องว่าง เราก็จะเหลือด้านข้างนี้นะคะ ที่เป็นด้านข้างของเสื้อนะคะ ทำชิ้นข้างนะคะ นี่คือด้านข้าง ก็คือแนวใต้รักแร้นะคะ จะเป็นทึบๆแบบนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ยังทำไม่เสร็จเลยก็เลยจะเอามาให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้เราก็ทำ2ชิ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ชุดนี้เราจะทำทั้งหมด4ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอชิ้นนี้กัน คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ